แกะเป็นปิดตาเนี่ยองค์นี้ต้องมีสามแสนอัพ แต่ผมไม่แกะหรอกผมให้แบบนี้เลย ผมเอาว่าเซียนพระอยู่เนี่ย รีบวิ่งเข้ามาปิดเลย เพราะแบบเนี้ยถ้าคุณ
ใช่
เอาไปแกะ ผมบอกเลย สามแสนขายได้แน่นอน ศิษย์สายพนมสารคาม เดี๋ยวก็บันเทิงอะครับเขาบอกเป็นรุ่นแรกเหมือนกันน่ะ
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะรุ่นแรกเหรียญละล้านนะครับ
อืม
แต่คือเนี่ยด้าเดียวกันเลย ทำไมถึงให้เอาลง YouTube เพราะ ด้วยความที่ว่าโลกโซเชียลแบบคนสามารถเปิดได้เห็น
ครับ
อ่าเขาอ่ะใครที่เขาได้รับมาหรือเขารู้ในพระองค์นั้นเนี้ยเขาก็จะเขียนข้อมูลอย่างที่พี่ก็พิมพ์มาเนี่ย
ใช่
อ่ะนี่
ฝาผ้า
นะครับอ่ะ
ใน YouTube ไม่มีเสียงอ่ะพี่
นี่
เข้ามาดูในเฟซเลยครับ
แบบนี้คือชัดเจนเลย
เมกะเมกะดุมเมกะสิทธิ์
นี่ฮะแล้วขนาดใหญ่ ใหญ่พอๆกับเหรียญพระแก้วอะครับ นี่ ใหญ่พอๆกับ เหรียญพระแก้วใหญ่ไหม นะครับพระเครื่องที่เนี่ย อีกไม่นานก็หมด
อืมปิดลูกอมสองหมื่นเมกะสิทธิ์เท่าไหร่ครับ
อ่า นี่ คือถ้าเมกสิทธิ์แท้ๆก็จะประมาณนี้
มาแล้วครับดาวหนึ่งร้อยดวง
ขอบคุณครับสำหรับดาวที่มอบให้เนี่ยนี่ยังไม่ได้ปอกผิวนะ ถ้าปอกออกมาแจ่ม แล้วคุณรู้ไหมว่า แบบเนี้ย เซียนพระชอบนะ ถ้าเป็นเซียนพระที่ชอบอัพราคานะ
อืม
เขาจะเอาไปแกะเป็นพระปิดตาได้อย่างสบาย
โอ้โหเหลือเฟือเลย
ๆสาเหตุที่ทำไมพระปิดตาในเมกสิทธิ์เป็นพิมพ์แต่งอ่ะเขาจึงซื้ออยู่สี่ห้าแสนเขาไม่ซื้อเป็นล้าน
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นปิดตาที่ไม่แต่งอ่ะเป็นเทอ่ะ
อืม
ไม่มีรอยแต่งอ่ะเขาซื้อเป็นล้าน
อ่า
เพราะอันนั้นคือเป็นปิดตาแน่
อืม
แต่ถ้าเป็นพระปิดตาที่มีการแต่งอ่ะมีการตะไบแต่งอ่ะ
อืม
เขาก็จะเขาก็จะกลัวว่าเอาเม็ด ลูกอมแบบเนี้ย
อืม
นะครับไปเซาะพิมพ์ขึ้นมา
อืม
ให้เป็นพระปิดตา
ใช่
นี่ แต่สำหรับเมกสิทธิ์แบบนี้ใช้สบายใจไหมครับ เนี่ยเม็ดนี้คือโอ้โหขนาดแบบคุณเลี่ยมแขวนตรงกลางได้เลย อย่างนี้คือประกันให้ตลอดชีวิต
ใจมาก
อ่าเม็ดใหญ่มากอ่ะนะครับแบบนี้คือประกันให้ตลอดชีวิต อันนี้เป็นเมกสิทธิ์ที่ดูง่าย คุณรู้ไหมครับว่าทำไมเมกสิทธิ์เหล่านี้ จึงมักจะอยู่บ้านของนักสะสม คือถ้านักสะสมคนใด เขาซื้อเมกสิทธิ์แท้ๆได้หนึ่งองค์แล้ว เขาจะกล้าซื้อองค์ต่อไป เขาจะมีองค์ต่อไปองค์ต่อไปเหมือนคนที่ซื้อพระเก๊อะ ถ้าคุณลองซื้อพระเก๊เข้าบ้านองค์หนึ่งจะมีองค์ต่อไปเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันเมกสิทธิ์หรือพระเก่าๆเนี่ยถ้าลองเขามีแท้หนึ่งองค์อ่ะเขาจะหาแท้เข้ามาเรื่อยๆเพราะเขามีนะพระแท้เป็นองค์ครู เม็ดนี้เม็ดใหญ่ นี่อ้าวนะครับ สองนาที
สองนาที
ผมใช้เวลาสองปี ในการทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในเพจผม ดูพระเป็น
เปิด
แล้วคนที่ดูพระเป็นกับคนที่ดูพระเป็นน่ะ
อืม
ก็มาเล่นพระด้วยกัน
ใช่
จนทุกวันเนี้ยเรามีกลุ่มของคนที่ดูพระเป็น เล่นพระกันด้วยความที่ดูแท้เก๊เป็น จะสนุกแบบเนี้ย
มาแล้วครับเปิดแรก
นะฮะแบบเนี้ย คุณถือไปไหนทั่วไทยมีแต่คนตามขอซื้อ ใครดูเก๊เนี่ยเอาไม้จิ้มฟันจิ้มตามันเลย อ่าแล้วบอกเลยว่าถ้าแบบนี้เก๊ให้ไปหามาขาย นี่ เมกสิทธิ์แท้ๆและอันเนี้ยแค่ขนาดยังไม่ปอกผิวอะ โอ้ข้างในว่าเขียวแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยบางคนเอาไปทำเลยไหมแกะเป็นปิดตา แกะเป็นปิดตาเนี่ยองค์นี้ต้องมีสามแสนอัพ แต่ผมไม่แกะหรอกผมให้แบบนี้เลย ผมเอาว่าเซียนพระอยู่เนี่ย รีบวิ่งเข้ามาปิดเลยเพราะแบบเนี้ยถ้าคุณ เอาไปแกะ แต่ผมมันไม่แกะแน่คุณเอาไปแกะนะแขวนแบบนี้ก็มีพุทธคุณแต่ถ้าคุณเอาไปแกะนะ ผมบอกเลย สามแสนขายได้แน่นอน ดูยากไหมไม่ยากองค์เป็นล้านถ้าคุณเห็นของจริงบนองค์ครูก็ไม่ยากแคปหน้าจอไว้นะครับ พี่พามาได้ออกสามหมื่นแปดเอาด้วยไม่ทันแล้วครับพี่วัฒนาสวัสดีครับพี่วัฒนาพี่วัฒนาไปก่อนแล้วนะครับ รอฟ้าผ่านะครับเดี๋ยวต้องให้ฝนตกนิดนึงนะมาเลยจัดให้หมดวันนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าเมกสิทธิ์เม็ดกระดุมแบบนี้นะแล้วแบบหยิบมาปุ๊บแท้ตาเปล่า คือเขียว เนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปปอกผิวแบบนี้ นับเม็ดได้ณปัจจุบันเนี่ยที่คุณเห็นวัดอรุณเนี่ยเอามาขายดำๆอ่ะ มันไม่ได้เขียวแบบนี้อันนั้นคือไม่แท้ มีราคาในใจแล้วครับตังเพื่อนแต่ผมเท่เอา นะครับโอ้โห แบบนี้คือดูง่าย สบายตาสบายใจ
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่กันสี่หมื่นห้าพันบาท
เอา เอาง่ายๆนะคนที่ เขารู้เกี่ยวกับเมกสิทธิ์ แบบนี้นี่คือ โอ้โหครับใส่กันได้คนละครั้งครับ โอ้โหแบบนี้พี่นะครับ เนี่ยคือเมกสิทธิ์แบบเนี้ย คุณถือไปไหนคนก็แย่งซื้อ แล้วแบบเนี้ยเป็นอันที่แท้แบบไม่ต้องปอกผิว
add ไลน์ด้วยนะครับพี่อะไรนะพี่กัน
พี่การลูกค้าใหม่แล้วครับ
ครับ
อ่ะพี่การยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสันขวาน ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ add ไลน์นิดนึง นะเดี๋ยวจะมีคนส่ง คิว อาร์ code ไปให้ add ซึ่งไม่ใช่เรา นะเดี๋ยวจะเป็นพี่มิตรไม่ใช่มิตรชัยบัญชานะครับมิจฉาชีพ
บัญชีเดียวนะครับอัครวัฒน์สายเทียน
อ่าบัญชีเดียวอัครวัฒน์สายเทียนครับผม
ฟ้าผ่าครับห้ามลืมเพราะคงต่อเบยครับอาจารย์
อ่าผมจัดให้คือวันนี้ผมคงจะ พูดอะไรเยอะไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่ พระเครื่องวันนี้เพื่อนๆนี่รอกันแบบเต็มๆสมเด็จ นะครับฟ้าผ่าหลวงพ่อช่องแคทองอ่ะสองหมื่นอยู่แล้ว นะครับทองนี้สองหมื่นอยู่แล้วนี่นะอันนี้คือเลี่ยม นะครับ อย่างดีเอาไว้ให้ใช้กัน สองนาที
สองนาที
signature ของพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็คือสมเด็จฟ้าผ่า เป็นพระสมเด็จที่ นะ ถ้าเอ่ยชื่อว่าพระผงสมเด็จฟ้าผ่าเบอร์หนึ่งเมืองไทยคือพระพรหมช่องแค พระตัวเปล่าในยุคที่ผมเล่นพระปี แบบเดินแบบจริงๆจังๆอะนะสี่เจ็ดสี่แปดห้าศูนย์เนี่ย ก็องค์ละสี่หมื่น เก๋เยอะ เนี่ยแต่ถ้าแท้เนี่ย นะพระแท้เนี่ยเวลาคุณส่องปุ๊บจะเหมือนเห็นไหมเนื้อผงของสมเด็จเกาะจันเนี่ยไหม เนี่ยจะคล้ายๆกับปากน้ำรุ่นสามอะ แต่หลังกว่าหน่อยแล้วคุณดูดิมวลสารนี่ นี่อ้าวนี่คือพระเครื่องยอดนิยมจริงๆเสถียรแล้วทั้งคุณค่าและมูลค่า คำว่า นะครับ คุณค่าที่เสถียรก็คือแขวนไปไหนเนี่ยใครก็โอ้โหไปหาจากไหนมาหายากนะเนี่ยเอ้ยเอ็งมาส่องดีเนี่ยแท้เป็นแบบนี้จำไว้เป็นองค์ครูได้ ถูกไหมเสถียรมูลค่าคือแบบนี้คุณไปยื่นขายเซียนมาที่ไหนเขาก็ซื้อ เดือดร้อน นะจำนำได้ แต่แขวนพระแบบนี้คุณไม่ค่อยเดือดร้อนหรอก นี่เอาว่าฟ้าผ่า นะฮะ มีใครรอดไปโดนฟ้าผ่าโดนฟ้าผ่าไม่ตายอ่ะคนที่แขวนสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยจึงได้ชื่อว่าสมเด็จฟ้าผ่าไงครับ คนที่เก็บพระเครื่องอยู่แล้วในสมัยก่อนท่านเถียนมาผมนั่นใครนี่นะ อาจารย์แกะตาคลี นี่เล่นพระหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคตอนนี้ก็เป็นใครพี่โรจน์พรหมบัญชรเนี่ยถ้าบนห้างอะนะ
ใช่
นี่แหละครับเพราะพรหมวัดช่องแคคือพระอมตะ นะอะไรที่หลวงพ่อพรหมทันพระพรหมแพงหมดทุกรุ่นเห็นไหมรูปเหมือนกลระฆังนิ้วกระดกเข่ากว้างหลังเต็ม นะฮะล็อกเก็ตอันเป็นแสนนี่ถ้าพูดถึงสมเด็จของพระพรหม signature ท่านเลยเบอร์หนึ่งของท่านเลยก็คือสมเด็จฟ้าผ่า อันนี้ทองสองหมื่นพระสองหมื่นนิดนิด โอ้โห ซื้อเก๊แล้วจะแพงกว่านี้ นี่แหละครับพระที่เก็บแล้วอมตะ
ปิดแล้วนะครับ
ร้อยเดียวเป็นเหตุ
ใช่ ปิดที่พี่สี่มณีพุทธนะครับสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยบาท
โอ้โหพี่อัตภพรไม่ทันครับ เก็บพระเครื่องแบบนี้สบายใจไหม สบายใจ
โอ้
แขวนก็อุ่นใจ
อืม
นะใครเห็นเขาก็อยากได้ของเรา
ใช่
นะครับอ่ะใครอยากได้เพราะคงซัมป่างาม นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเพราะโอ้โหแล้วเวลาเลี่ยมทองออกมาดูเป็นไง เหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมป่างาม
ใช่
นะครับเนี่ย เป็นพระเครื่องที่แท้ดูง่ายไร้ข้อกังขา นะครับ ก่อนปีสองพันห้าร้อยด้วย นี่ ผมอะ อยากให้คนฉะเชิงเทราอะไปหาข้อมูลเหรียญม็อกนี้ให้ผมนะ คุณเห็นไหมช่างแกะคนเดียวกับแกะเหรียญละล้านน่ะล่ะ ถูกปะ
ถูกพี่
แล้วเหรียญที่เหรียญละล้านน่ะก็เขาก็บอกพ่อมิเสก
อืม
และอันเนี้ยเหรียญพ่อมิเนี่ยปีศูนย์หก เหรียญเนี้ยก่อนปีสองพันห้าร้อย แล้วกระไหลแบบเนี้ย มันก็มันก็ปีแปดกว่าเหมือนกันนะ เห็นไหมลายมือช่างแกะบล็อกนี่คือชัดเจน
ช่างคนเดียวกัน
ช่างคนเดียวกัน นี่ลองเหรียญพ่อคงซัมป่างามอ่ะเหรียญละห้าพันเนี่ยเล่นง่ายไปแล้วแต่พอเหรียญละล้านไงปัญหาก็เลยเกิด ก็ไม่เห็นจะเกิดอะไรครับถ้าเราไม่ได้ตกใจกับเรื่องราคานี่คือเหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมป่างาม อีกบล็อกหนึ่ง นี่เหรียญเนี้ยนะเก๊ผมคืนเพิ่มให้ห้าหมื่น คุณฟังผมนะเพราะนี่แท้แน่นอน นะครับแต่อยากนะให้คนท้องที่เนี่ย หาข้อมูลให้ทีว่าเหรียญสร้างปีอะไร แล้วตอนนี้สังเกตนะพระเครื่องแบบนี้ คนแย่งกันซื้อเพราะยังถูก อ่าแต่ในยุคที่ข้อมูลเนี่ยเขาหากันง่ายขึ้นอ่ะ ของแบบนี้เมื่อแท้แล้วเหมือนเพชรที่รอข้อมูลในการเจรไนอ่ะ พอหาข้อมูลเจอแพงเลย นะครับอ่ะเหรียญพ่อคงวัดซัมป่างามเหรียญนี้ คุณดูดิช่างคนเดียวกับที่แกะเหรียญละล้านไหมช่างคนเดียวกัน
กี่นาทีครับพี่
นี่ เหรียญสองหมื่นเนี่ยพี่น็อตสวัสดีครับพี่น็อตสองหมื่นเนี่ยคือราคาทองนะ
อืมใช่
ราคาพระยังไม่รู้ นะสองนาที
สองนาที
แล้วผมเอาเลยว่าบล็อกเนี้ย จะต้องขยับขึ้นเป็นเหรียญละหลายหลายหมื่นเป็นแน่แท้ เก็บพระเครื่องแบบนี้ก็จะเหมือนหลวงพ่อแดงขับละอิฐสมัยก่อนอะบล็อกอื่นไม่เล่นปัจจุบันแพงทุกบล็อก เหมือนพ่อผางนะ นะเมื่อก่อนไม่เล่นเดี๋ยวนี้แพงทุกบล็อก นะครับโอ้โห เอาเถอะครับเนี่ยแล้วกระไหลแบบเนี้ยคุณดูนะครับกระไหลแบบนี้อยู่ในพระอะไรก็แท้แล้วนี่ก่อนปีสองพันห้าร้อยด้วย เก็บแบบนี้สบายใจ ตีขิมรอข้อมูลอย่างเดียว จ้างคนเดียวกันเลยชิ้นงานเนี่ยหน้าหลวงพ่อลายมือกระลงกระไหลเอ้านะครับโอ้โห ทองอ่ะสองหมื่นเหรียญไม่ถึงหมื่นตามสบายเลยครับใครได้ไปคุณนะถ่ายรูปเก็บไว้ตีขิมเลย เพราะพระบล็อกเนี้ยยังไงแพงแน่
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่คมปกรณ์อารีนามนะครับสามหมื่นหนึ่งพันบาทพี่ปฐมพงศ์สามหมื่นสองไม่ทันพี่หอมมนุษย์มีไฟไม่ทันนะครับ
โอ้ ลง YouTube ให้ด้วยนะครับ นะฮะ นี่เห็นไหมเนี่ย งานของพระแท้ช่างคนเดียวกันแกะเห็นไหม
ศิษย์สายบางนาสร้างครับเป็นรุ่นแรกเหมือนกันครับ
เป็นรุ่นแรกเหมือนกันเดี๋ยวก็บันเทิงอะครับ
เนี่ยพี่นิยมสร้างจาก
ศิษย์สายพนมสารคาม เดี๋ยวก็บันเทิงอะครับเขาบอกเป็นรุ่นแรกเหมือนกันน่ะ
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะรุ่นแรกเหรียญละล้านนะครับ
อืม
แต่คือเนี่ยด้าเดียวกันเลย ทำไมถึงให้เอาลง YouTube เพราะ ด้วยความที่ว่าโลกโซเชียลคนสามารถเปิดได้เห็น อ่าเขาอ่ะใครที่เขาได้รับมาหรือเขารู้ในพระองค์นั้นเนี้ยเขาก็จะเขียนข้อมูลอย่างที่พี่ก็พิมพ์มาเนี่ย นะครับ นี่พ่อเต๋ นะครับ
ขุนแผน
เป็นการ confirm จากเจ้าของพระ ว่า ขุนแผนพ่อเต๋หลังจานเนี่ย บ้านเขาเนี่ยได้มาสององค์ ได้มาสององค์นะครับ องค์หนึ่งให้ไปแล้ว องค์นั้นไม่บิน องค์เนี้ยบินหน่อย นะ อันนี้คือรับจากมือหลวงพ่อเต๋นะครับ แล้วรู้ป่ะเราถามเขาว่าอะไร
อืม
เราถามเขาบอกพี่มีกุมารไหม เขาบอกรู้ไหม
ครับ
พี่สาวเอาไปบูชา
อืม
แล้วเขาถามว่ากุมารพ่อเต๋เท่าไหร่ นะครับผมบอกว่า เป็นยังไง อ่าผมก็บอกว่าเอาหน้าหน้าเนี่ยผมผมผมถามง่ายๆนะ ว่าหน้าเนี่ยเป็นหน้าโบราณแบบทรงมหาไทย หรือหน้ากลมๆ เหมือนกุมารเลซินสมัยนี้
ครับ
เขาบอกว่า ยกมือสองมือเนี่ยเป็นตัดผมเหมือนคนโบราณ
อืม
ไม่ใช่ผมจุก ก็ติ๊กกิโลชัดเจน นะครับแต่ผมคุยไปแล้วผมไม่ได้ซื้อถูกผมบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่หักไม่ลานไม่ซ่อม ผมซื้อห้าแสน อ่าผมซื้อห้าแสนไม่หักไม่ลานไม่ซ่อมแต่เขาบอกมาคำหนึ่งแล้วนะ นะ เข้าบ้านพี่สาวไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมเขาเข้าบ้านพี่สาวไม่ได้ อ่าแต่เนี่ยพ่อเต๋เนี่ยเขาได้มาสององค์ แล้วเขายังมีของหายากๆของหลวงพ่อเต๋
ใช่
อีกเยอะเมื่อวานมีจันลอยเห็นไหม
อืม
พ่อเต๋มีกุมารเนื้อผงนะ
ครับ
กุมารกุมารแบบเนื้อผงเล็กๆอ่ะ ที่เป็นผงแบบผงจินดามณีผงช้านมากอ่ะ
เนี่ย
อ่าองค์แค่เนี้ย เขาบอก เอาง่ายๆนะเขาบอกว่าเขาได้มาเนี่ยชาวบ้านเขานะ
ครับ
ไม่ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยอ่ะ เขาบอกต้องมีครึ่งกระป๋องนมอ่ะ
โห
อืมยังอยู่ไหมพี่
แต่เขาบอกสมัยก่อนไม่รู้
แจก
ใครมาก็ขอก็ให้หมด
โอ้โหเสียดาย
อืมจะได้
คุณคิดดิว่าครึ่งกระป๋องนมอ่ะ
เยอะ
เยอะนะนี่
แล้วเราจะให้พูดอะไรต่อเราพูดต่อไม่ได้บอกราคาไปเดี๋ยวเขาจะเกิดความเสียดาย เอาว่าเราบอกว่าเอาที่อยู่แล้วกันพี่นี่ เนี่ยอันนี้
ติดรอตั้งนาน
บินหน่อย
สมพงษ์ว่ะได้ยินเสียงสูง
ครับขอบคุณครับอ่ะนี่เอาว่าหลังผ่านู่นนี่นั่นอ่ะองค์เท่าไหร่สามสี่หมื่นหลังจานเนี่ยคือหลวงพ่อเนี่ยใส่พลังจิตลงไปตอนจาน นะทองเนี่ยสองหมื่นอยู่แล้วครับ ทองสองหมื่นแน่นอนนะตอนนี้ทองแพง นะครับอ่านี่ เนี่ยเลี่ยมทองอย่างดีเนี่ย อ่ะไปคุณมีเวลากันสองนาที
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เอาว่าเลี่ยมเนี่ยต้องมีสองหมื่นอ่ะตอนนี้ แล้วเวลาเลี่ยมไม่พร้อมใช้แบบเนี้ยถ้าคนเขาทำแค่ขายเขาไม่เขาไม่ใช้ทองนี้เขาใช้ทองซิ่ง แต่ผมอะสั่งเลี่ยมเนี่ยเพื่อให้คนเอาไปแขวนเนี่ยได้ใช้งานใช้ได้จริงทองหนักไม่หนักให้ดูที่ห่วง ถ้าห่วงใหญ่คือทองหนัก ครับ ขุนแผนว่าเต๋หลังจานเนี่ยเปล่าพระเปล่าๆเนี่ย คุณเทียบกับ ที่หลังผ่าองค์ละสามหมื่นห้าสี่หมื่นดิ
อืม
แล้วพ่อเต๋เนี่ยผมพ่อผมบอกเลยครับว่า พ่อเต๋เนี่ยขึ้นน่ะดีแล้วและจะไม่มีวันลงเพราะผมคนนึงจะไม่ยอมให้พ่อเต๋ลง นะพ่อเต๋ศักดิ์สิทธิ์และเป็นอาจารย์นะของหลวงพ่อพระธรรมขุนแผนด้วย โอ้โหนะใครจะได้เป็นเจ้าของนี่ทองสองหมื่นพระหมื่นกว่าบาทอ้าว หลังจานเนี่ย บ้านเขาเนี่ยได้มาสององค์ แล้วถามว่ามีกุมารเป็นกระป๋องอะต้องต้องใกล้ชิดไหม
ไปฉีดทีไป
แล้วมีล็อกเก็ต ที่ให้มาแล้วก็มีจันลอย
เตะในห้อง
ของหายากๆนะอยู่หมดแต่เขาบอกแล้วว่า ถูกใจผมมีอะไรเขาจะขนมาให้ อ้าวใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ โอ้โห พระเปล่าๆเนี่ยผมเอาว่าสามหมื่นยังซื้อไม่ได้หลังจานเนี่ย นะเอาว่าในสายเนี่ยเวลาในสายนะ ให้เอาว่าคุณเนี่ย นะครับ เอาสมเด็จหลวงพ่อเต๋ขุนแผนเนี่ยนะมาวางเรียงกัน คนหนึ่งมีหลังผ่า คนหนึ่งมีนู่นนี่นั่นทันไหม ผมละเสียวเสียว
พอดีเลยครับ
พี่ฉัตรชัยทันพอดี
ครับ ใช่ ปิดที่พี่ชัดชัยนะครับสี่หมื่นบาทถ้วนนะครับ
ใจผมอะเริ่มเริ่มนะ
อืม
เริ่มเห็นใจพี่อัตพรแล้วนะ
ใช่
พี่อัตพรสู้ทุกรายการ
ครับ
พี่อัตพรครับกติการายการผมนะพี่ใส่ ราคาย้ำย้ำย้ำตัวเองได้เลยถ้าไม่มีใครใส่แทรกมาผมคิดราคาแรก นะครับ อ่า คือในของคนที่เขาเล่นพระเนี่ย คุณลองเอาพระขุนแผนมาวางเรียงกันจะมีจานกี่องค์
อืม
และของมีจานกับไม่มีจานน่ะมีจานราคาต่างกันอย่างปูบุญเห็นไหมปกโพปกติเนี่ยองค์ละสามหมื่นถ้ามีจานอ่ะองค์ละแสนกว่านะครับ นี่อ้าว เจ้าแบงค์ต้องลุกมาเลยเพราะสายเขา